เมื่อวานครุฑเบี้ยวผมก็เลยมาอัดใหม่ครับเนี่ยวันนี้ผมปรับให้ตรงโอ้โห polygon อืดหน่อยครับ หรือผมปรับ speed ช้าวะเนี่ย ค่อยๆไป อันนี้เป็นหน้าเสือหุบปากนะครับ ผมว่าผมจะเริ่มฉีดหน้าเสือแล้วครับ ท่านจะได้เนี่ยที่ไฟดับท่านจะได้ใส่หัวเสือสักทีแล้วก็ปั้นเท้าแต่งหน่อย จบงาน แล้วก็เอาองค์ฤาษี ที่ฉีดเสร็จ เมื่อคืนออกนะเดี๋ยวผมไปนั่งแกะฤาษีองค์สมบูรณ์องค์แรกที่ไฟดับ ถ้าอยากไงอยากได้ฐานใหญ่อย่างนี้ก็คุยกันนะครับ โอ้โหแต่คงนานคงยากน่าดูไม่ยากแล้วแต่นานมากอ่ะผมต้องคุมเครื่องนานมากเพราะฉีดทีละส่วน ฉีด ฤาษีหน้าเสือฉีดฐานราหู สี่กรฉีดสิงห์ด้านละฝั่ง สิงห์ด้านข้างแล้วก็ฉีดครุฑ ไม่รู้ครุฑต้องแยกส่วนหรือเปล่าก็ต้องคำนวณ แต่องค์ฤาษีนี่ผมฉีดออกมาเลย ทีเดียวเลย แล้วก็ใช้วิธีแกะ support ระวังหน่อย ครับผม ถ้าเกิดมีเส้น support ละลายน้ำเส้นละ 2,000 กว่าบาทถ้าเกิดคุณมีงบคุณก็ซื้อมาด้วยผมจะได้ไม่ต้องแกะ support ผมจุ่มน้ำปุ๊บแล้วออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะครับแบบไม่ต้องตัดเลยมีเส้น support ละลายน้ำอ่ะ ฉีดอย่างนี้เลย แล้วจุ่มน้ำทีเดียวขึ้นมาเป็นอย่างนี้เลยนะครับก็คุยกันนะครับ ดูความละเอียดของงานนะครับไงสั่งได้ เครื่องใหญ่ผมสูง 30 หรือ 40 เซน วัดเดี๋ยวไปวัดโอเคครับสนใจงานติดต่อมานะครับวัดเลยดีกว่า 30 หรือ 40 เซนวะเนี่ย เนี่ยองค์พ่อแก่ เป็นแล้วครับ สูงเท่าไหร่วะ สูง ถ้านิ้ว สูง20เซน20 นิ้ว ถ้า เป็น เซน เครื่องใหญ่ผม เซนสูงเท่าไหร่วะเนี่ย5 31ประมาณ30นะ30 เซน สูง20 นิ้วงานผมได้สูง20 นิ้ว กว้างยาวได้กี่เซน กว้างยาวได้30 เซนกว้าง ยาว30 เซน สูง สูง เฮ้ย 30 สูง 30 กว้าง 30 สูง 30 เมื่อกี้พูดผิดเลยกว้าง 30 สูง 3 ทุกอย่าง 30 หมด 30 เซนหมด ถ้ากว้างยาวของเครื่องผม นิ้วเป็นเท่าไหร่ กว้างยาวได้ 12.1 นิ้ว 12.1 นิ้ว สูง 20 นิ้ว โอเคครับ เนี่ยเครื่องผมได้ประมาณนี้ครับ ไม่เกิน 20 นิ้ว ไม่เกิน 30 เซน ความสูง ความกว้าง โอเคครับ ไปเลยครับ ไงสนใจติดต่อมานะครับ ลงหล่อติดต่อมานะครับ หรือสนใจงานไหนผมก็โทรมาได้ 0924854935 ครับ โน้ตครับ อยู่สวนอาหารก้าวเหล็กข้าวหอมครับ ไปแล้ว ดูโรงงานตัดต่อยผม แม่เข้ามา ไอ้นอนมึงไม่เก็บห้อง โอ้แม่เด็กผู้ชาย โอเคครับ เดี๋ยวมาดูเสียนเสือกันครับ ผมจะใส่เสียนเสือครับ ผมอาจจะเติมมาอีกนะ อารมณ์อยากจะเติมอีกสักหน่อยอ่ะ ไปแล้ว อยู่สวนอาหารก้าวเหล็กข้าวหอมไงรับสั่งงานนะครับ ขอให้พ่อแก่หน้าเสือคุ้มครองทุกคนครับ ไปแล้ว